อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัด
สวัสดีสวัสดีครับพี่ๆผมนะวันนี้มาอยู่ทาง The Hand of Midas ภาค 2ครับพี่เป็นเกมที่ผมเพิ่งสัมผัสไปไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็บอกเลยว่าแม่งเล่นครั้งแรกแตกเลย
ไอ้สัส
แล้วแตกแบบไวสวยสัดๆครับพี่ๆวันนี้เราจะขอหยิบยกมาอีกหนึ่งรอบมาเป็นแนวทางครับพี่ๆของดีๆแบบนี้ไม่แนะนำไม่ได้นะครับก็อยู่กับทาง AKABETFLIK กันเช่นเคยสายเบสิกห้ามพลาดปักหมุดแวะมาเชิญมาชมก่อนจะเล่นน้อยพี่นะรับประกันได้เลยว่าโปรเฟลแน่นอนนะครับตัวถูกตัวแพงประมาณนี้ครับพี่แล้วจุดที่ทีเด็ดที่ขายของเกมนี้นะพี่ตัว Y หรือ W ตรงนี้แม่งคูณได้สูงสุดที่10พี่ภาคแรกไม่มีคูณ10นะภาคแรกมีสูงสุดน่าจะคูณ5แต่ภาค2นี้จัดไปเลยคูณ10แล้วก็มาลองลุ้นกันดูพี่ว่ามันจะมาดีขนาดไหนในวันนี้นะครับนะความไม่แน่นอน5เต็ม5ที่ผมแจ้งเลยว่า The Hand of Midas เหมือนภาคแรกพี่ความไม่แน่นอนเป็นเกมที่ความไม่แน่นอนแม่งสูง ประมาณหนึ่งเลยสูงแบบสูงมากเลยกันนะครับแต่ถ้าแตกมันแตกเยอะมากนะ3 4 5 เท่าจากยอดซื้อเนี่ยเป็นไปได้ครับผมกับ The Hand of Midas นะครับ อ่ะผมขอไม้แรกที่ 6,000 แล้วกันนี่พี่ โอ้ยยัดเป็ดหนึ่งรัวๆเลย อันนี้คือหมุนกากนะเนี่ย อันนี้คือหมุนกากนะเนี่ย อ่ะมาพี่มาลองลุ้นกันดูว่าวายจะมาสวยงามกรามต่วยขนาดไหนนะครับมา โอ้โหเย็ดเป็ดเอ้ย เย็ดโดวายอู้เพิ่งออกตัว2ตัวครับ ออก2ตัวแบบนี้น่าจะไม่รอดว่ะ น่าจะไม่ไหวพี่นะเพิ่งออก2ตัว เหมือนจะดีนะแต่มาช้าไปหน่อย วายเหมือนจะสวยแต่มาช้าไปหน่อย ผมขอ 6,000 อีกกึบแล้วกันมา โอ้โหหมุนเกลือกันแล้วกู เอ้ย มาอยู่ห่างไกลอะ เฮ้ยพี่ เชี่ยแตกกันวะแตกกันวะไอ้ฝ่ายเดินแตกกันวะเป็นไปชนะ ไปยาวไป โอ้โห เอ้ยแม่งเข้าตัวเบาเลยพี่ แต่ก็เฟเฟเฟอร์ชาแนลนะครับ โอเคพี่ๆนะ ก็จะประมาณนี้พี่ๆกับเกมที่ผมบอกเลยว่า ความผันผวนแม่ง5เต็ม5พี่ๆแต่ถ้ามันแตกมันแตกหนักนะครับนะ ผมไม่จบผมขอจัดไม้หมื่นก่อนจะจากลาดีกว่ามาพี่ๆมานะครับ ไม่รู้แตกไม่แตกยังไง เอาเพื่อความมันเพื่อเป็นแนวทางกับพี่ทุกท่านวันนี้ดีกว่า แต่ส่วนตัวผมก็ยังให้มองว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าตามนะท่านไหนยังไม่ได้ตามเกมนี้ก็ฝากรบกวนกันจริงๆ ลองแวะกันมาได้พี่ตามมากันได้ที่เอ้ยทำไมปั่นกูไม่ดีเลยวันนี้ ที่ปักหมุดเลยพี่นะครับนะ จุดฝาหมุนนะครับเอามา ผมว่าวายมันมาดีกว่าภาคแรกนะ อันนี้ความเห็นของผมเลยพี่นะ โอ้โหแม่งอีหลอบเดิมจริงด้วย อีหลอบเดิมพี่ๆครับผมนั่นแหละครับพี่ๆ ที่ผมเตือนกันบ่อยๆว่าถ้าตาแรกแม่งแตกแล้วนะครับ ตาสองแม่งแดกเปอร์เซ็นต์สูงจริงด้วยครับพี่ๆตามภาพเลยแล้วกันนะครับนะ ก็ฝากกันแล้วกันเกมนี้ส่วนตัวผมชอบนะพี่แต่ขอยึดคติคำเดิมว่าถ้าพี่ๆตามมาตาแรกพี่ได้แดกนะพี่ๆเปลี่ยนเกมจะเป็นอะไรที่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะไม่เสียตาสองเยอะที่สุดไปอยู่เกมใหม่แต่เกมใหม่ก็ต้องเลือกให้มันดีไม่รู้ว่าเกมไหนดีช่องนี้มีบอกว่าเกมไหนดีกันพี่บอกกันแบบความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาดีบอกดีกากบอกกากอย่าตามบอกอย่าตามแต่เกมนี้ตามได้เชื่อผมปักหมุดมาเชิญมาชมกันได้นะครับวันนี้ไปก่อนจ้ะ